ต้นสังกัดคอนเฟิร์ม จีชางอุคติดโควิด-19 ตอนนี้อยู่ระหว่างการกักตัวและเข้ารับการรักษา ทำเอาแฟนคลับจากทั่วทุกมุมโลกของพระเอกแดนกิมจิอย่างจีชางอุคแห่ส่งกำลังใจและอวยพรให้เจ้าตัวหายไวๆกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว หลังจากเมื่อช่วงเช้าวันที่ 26 กรกฎาคม มีรายงานข่าวผ่าน JTBC ที่อ้างอิงจากแหล่งข่าวในวงการบันเทิงว่า พระเอกหนุ่มได้รับการวินิจฉัยว่าติดเชื้อโควิด-19 และส่งผลให้การถ่ายทำซีรีส์ผลงานล่าสุดของเจ้าตัวเป็นอันต้องหยุดชะงัก โดยตามรายงานได้เผยว่าจีชางอุคกำลังอยู่ระหว่างการถ่ายทำผลงานออริจินัลซีรีส์ใหม่จาก Netflix เรื่อง The Sound of Magic ได้เข้ารับการตรวจโควิด-19 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และมีผลตรวจออกมาเป็นบวก ส่งผลให้มีการหยุดพักการถ่ายทำซีรีส์ลง โดยทีมงานและนักแสดงทั้งหมดของซีรีส์เรื่องดังกล่าวกำลังอยู่ระหว่างการตรวจเชื้อและสถานการณ์ปัจจุบันทำให้การถ่ายทำเป็นเรื่องยาก ซึ่งหลังจากที่มีรายงานข่าวเผยแพร่ออกมาได้ไม่นานทางด้าน Glorious Entertainment ต้นสังกัดของจีชางอุคก็ได้ออกมายืนยันผ่านสื่อในเวลาต่อมาว่าจีชางอุคได้รับการยืนยันว่าติดเชื้อโควิด-19 นักแสดงหนุ่มกำลังอยู่ระหว่างการกักตัวและเข้ารับการรักษาพร้อมปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่หน่วยสุขภาพ